Talk of the Town of the Social เป็นที่ฮือฮากันมาก
เรื่องอะไรครับ
จดหมายทิวากร
อ๋อ
ถึงพระเทพและวชิราลงกรณ์
ครับ เขา
คิดว่ามันเป็นไปได้ไหม
ก็ผมคิดว่ายาก
อันดับแรกคิดว่าไปรษณีย์จะยอมมาไปส่งไหม
ไม่ยอม คือปัญหาคือว่าถ้ามันทำได้เนี่ยคนก็ทำไปนานแล้วเหมือนกับไอตอนกรณีที่ก่อนหน้านั้นม็อบราษฎรก็มีการเขียนจดหมายถึง วชิราลงกรณ์ใช่ไหม
อืม
แต่จดหมายนั้นตำรวจแม่งก็ยึดไปหมดไง
อืม
สรุปแล้ววชิราลงกรณ์ไม่ได้อ่านสักฉบับเดียวไม่ว่าคุณจะเขียนดีเขียนสุภาพเขียนอะไรขนาดไหนก็ตามไอ้ตำรวจสน.นั้นยึดไปเกลี้ยงเลยไอ้จดหมายถึงวชิราลงกรณ์ก็ไม่ถึงวชิราลงกรณ์สักฉบับ
ประเด็นก็คือสิ่งที่ผมจะพูดก็คือว่า ถึงไม่ถึงเขาไม่ได้สนใจแต่เจตนาที่เขาจะสื่อออกมาเนี่ยมันได้แพร่หลายไปในโลกโซเชียลแล้ว
อืม
ทุกคน รู้และซึมซับนะอยู่ที่ว่าตอนเนี้ย พวกฝ่ายราชสำนักและฝ่ายความมั่นคงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะคิดยังไง
คือต้องบอกก่อนว่า จริงๆแล้วมันอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นวิถีคิดแบบปฏิรูปแบบเพดานสูง ซึ่งมันไม่ใช่ครั้งแรกที่คนพยายามจะเขียนจดหมายถึงกษัตริย์
สมัยเสื้อแดงฎีกา3 ล้านฉบับ
เดี๋ยว สมัยแพะ3ตัว
โอ้ใช่ใช่
ที่โดนประหารกรณีร8รปมชร8แม้แต่จอมพลปยศในขณะนั้นเป็นจอมพลน่ะ เขียนจดหมายเขียนฎีกา ถึงภูมิพลยังไม่ถึงเลย ให้อภัยโทษ3คนนี้ได้ไหมอย่าประหารได้ไหมยังไม่ถึงเลย
อืม อืม
นะฮะดังนั้น ก่อนหน้านั้นก็มีฎีกา3ล้านฉบับของคนเสื้อแดงเขียนถึงเขียนถึงภูมิพลบอกว่าให้อภัยโทษ ทักษิณชินวัตรได้ไหมสรุปถึงไหม
อืม เอางี้ เมื่อจดหมายไม่ถึงเราก็ทำเป็นประกาศเลยดีไหมไปแปะเลย ประกาศขอพบ อะไรอ่ะก็ว่าไปนะ วชิราลงกรณ์และสิรินธรนะประชาชนขอพบอะไรก็ว่ากันไปนะดูสิมันจะกล้าไหม
คือผมขออนุญาตพูดนี้ว่า ในรูปแบบที่ว่า ปฏิรูปเพดานสูงเนี่ยมันมีทั้งประโยชน์และโทษมันมีทั้งประโยชน์และโทษในทางหลักการนะฮะ
ตอนนี้ก็โดนคุกคามไปแล้ว
ไม่หมายถึงว่าในทางหลักการเพื่อขออนุญาตพูดในทางหลักการตั้งแต่กรณีของ3ล้านฎีกา3ล้านฉบับเรื่องอภัยโทษทักษิณของคนเสื้อแดงเนี่ย
อืม
ในทางหลักการความเป็นโทษของมันก็คือว่าคุณต้องยอมรับอำนาจสถาบันกษัตริย์ว่าเขามีพระราชอำนาจ
อืม
คุณถึงจะยอมรับว่าคุณจะเขียนฎีกาถึง
อืม
นี่คือโทษในทางหลักการว่า คุณต้อง ยอมรับว่าคุณอยู่ใต้อำนาจว่าเขามีพระราชอำนาจจริงๆ
อืม
เหนือการเมืองจริงๆ
อืม
คุณถึงใช้วิถีแห่งการถวายฎีกาถึงผู้มีอำนาจคุณต้องยอมรับอำนาจเขาก่อน แต่ในทางที่เป็นประโยชน์อันนี้พูดถึงในทางที่เป็นโทษแล้วนะคือในทางหลักการคุณต้องยอมรับอำนาจเขาก่อนว่าเขามีพระราชอำนาจจริงๆแต่ในทางที่เป็นประโยชน์ก็คือว่า เมื่อเขาไม่ตอบกลับเมื่อเขาปฏิเสธเมื่อเขาไม่สนใจใยดี3ล้านคนที่เขียนเนี่ย ตาสว่าง3
อืม
ล้านคนที่เขียนเนี่ย เห็นความชัดเจนของสถาบันกษัตริย์ต่อกรณีทักษิณ
อืม
อันนี้คือประโยชน์ในส่วนที่ได้
อืม
โทษในส่วนที่มีปัญหาทางหลักการผมบอกไปแล้วก็คือว่า คุณต้องยอมรับอำนาจ พระราชอำนาจของเขาก่อนคุณถึงจะใช้วิธีการเขียนแบบนี้ได้แต่ผลประโยชน์ของมันก็คือว่าถ้าฝ่ายสถาบันกษัตริย์ไม่ตอบไม่นู่นไม่นั่นไม่นี่ไม่ให้อภัยไม่หาเหวอะไรเลยเหมือนกับตอนกรณีจอมพลปถวายฎีกาเรื่องสามแพะเนี่ย
อืม
พอกษัตริย์ไม่ตอบเนี่ยก็เป็นที่รู้กัน คนเขียนคนที่เป็นแพะก็รู้กันว่าสรุปแล้วมันคิดยังไงไอ้เจ้านี่มันคิดยังไงไอ้กรณีของ นี่ก็เหมือนกันของฎีกาเสื้อแดง3 ล้านฉบับเนี่ยก็เหมือนกัน
อืม
พอถวายฎีกาเป็นขบวนใหญ่ไปแล้วถึงหน้าวังแล้ว ในหลวงแม่งไม่ตอบ
อืม
คน3 ล้านคนที่ถวายฎีกาเนี่ย รึบ รึบ
อื
เห็นความชัดเจนของสถาบันกษัตริย์
ม
เห็นความชัดเจนของท่าทีราชสำนักว่าคิดยังไงกับ ทักษิณชินวัตรคิดยังไงกับฝ่ายประชาชนที่มายื่นฎีกาต่างๆเหล่านี้ทั้งที่แสดงตัวเป็นฝ่ายจงรักภักดีแล้วนะ
อืม อืม
กรณีของพิธีวากรก็เหมือนกัน มันก็รูปแบบเดียวกับที่ผมอธิบายไปก็คือว่าในทางหลักการมันมีข้อเสียในทางหลักการอยู่ก็คือว่าคุณต้องยอมรับอำนาจเขาก่อนยอมรับสภาพของพระราชอำนาจของเขาก่อนคุณจะใช้เลือกใช้วิธีอยู่ใต้อำนาจเขาแล้วเขียนถึง
อืม
แต่ในทางอีกทางนึงก็คือว่า คนที่เห็นว่าเนี่ย พยายามจะสันติวิธีที่สุดพยายามจะเปลี่ยนแปลงด้วยวิธีที่สงบที่สุดพยายามจะเจรจาที่สุดแล้ว
อืม
มันยังไม่เอาเลย
อืม
นี่ก็คือส่วนที่เป็นประโยชน์ส่วนที่ฝ่ายประชาชนที่ติดตามเขาจะได้เห็นว่าเนี่ยสันติวิธีมึงก็ไม่เอา
อืม
ปฏิรูปมึงก็ไม่เอา
อืม
เจรจาอย่างสันติมึงก็ไม่เอาแล้วมึงจะเอาอะไร
เอา
นั่นแหละครับ
เอากิโยติน
นั่นแหละครับสิ่งที่เป็นประโยชน์ในทางผลแต่ว่าที่เป็นปัญหาในทางหลักการก็ต้องคงพูดไว้อยู่ว่ามันมีปัญหาทางหลักการนะว่าคือเราต้องไปยอมรับพระราชอำนาจของเขาก่อนทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอยู่จริงไอ้พระราชอำนาจเหนือการเมืองแล้วมันไม่ควรมีอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับ
อืม อืม อืมอืมอืม
ดังนั้นก็เลยอย่างที่บอก สันติไม่เอา ปฏิรูปไม่เอาเจรจาไม่เอา สุดท้ายมึงเอาอะไร สุดท้ายมึงเอาอะไร คำตอบของการยื่น จดหมายถึงไอเสียหอยหรือไอทางจิ้นผิงสิรินธรของพิธีวกร
สิรินธรเออ
ผลมันอยู่ที่สุดท้ายตรงนี้ว่ามึงต้องการคำตอบแบบไหน คำตอบของมึงคืออะไร
อืม
ไม่สนใจใช่ไหมไม่สนใจได้งั้นกูไปกันต่อของกู
อืม แน่นอน
ไม่เจรจาใช่ไหมได้งั้นกูไปต่อของกูไม่ปฏิรูปใช่ไหมได้งั้นกูไปกันต่อของกูนั่นคือคำตอบของเรื่องราวพวกนี้
อืม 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 อืม
นะครับ
นะฮะก็พี่น้อง
เห็นไหมบางคนก็บอกว่า ได้ไอตอนกรณี3 ล้านฎีกา3 ล้านฉบับนั่นแหละทำให้ฉันตาสว่าง
อืมอืมอืม
มันก็เป็นอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นก็คือว่า มันก็มีทั้งผลดีและผลเสียทางหลักการอยู่แต่ก็แล้วแต่ใครจะเลือกวิธีการนะครับแล้วแต่ใครจะเลือกวิธีการว่ามองว่าแบบไหนดีมองว่าแบบไหนไม่ดี อะไรอย่างต่างๆเหล่านั้นหรือแม้แต่กรณีกระทั่งกรณี ปี53ก็ตามเนี่ย ปี53เป็นการไป เขาเรียกว่า ปิดศูนย์กลางการทำมาหาแดกของอีป้าม่วง
อืม
ก็คือไอ้
บริเวณสยาม
บริเวณสยามไปบริเวณเซ็นทรัลเวิลด์ไปบริเวณต่างๆ
กล่องดวงใจ
กล่องดวงใจการทำมาหาแดกของอีป้าม่วง
ของธุรกิจเจ้ากลุ่มทุนเจ้า
ของธุรกิจเจ้ากลุ่มทุนเจ้า
อืม อืม
นั่นแหละก็ บางคนก็มองว่าเอ้ยนี่พาคนไปตายหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกไอ้นี่ก็ลัทธิโทษเหยื่อว่า มึงต้องด่าคนที่เบิกกระสุนมา
อืม
ไม่ได้ด่าคนที่ไปชุมนุมเขาจะชุมนุมในประเทศ
เดี๋ยวป๋าเจียมก็มาอีก ผมบอกพวกเขาแล้วตรงนั้นไม่ควรจะไปชุมนุมตรงนั้น
ต่อให้จะควรไม่ควรชุมนุมก็ไม่มีใครมีสิทธิ์เบิกกระสุนจริง sniper มายิงพวกเขา
อืม
จะชุมนุมปิดแบบ Occupy ในอเมริกาเป็นปีๆก็ไม่มีสิทธิ์มีใครไปยิงหัวเขาอันนี้คือเรื่องที่ต้องยืนยันหนึ่งอย่าไปโทษเหยื่อก่อน
อืม อืม
ฮะดังนั้นบางคนก็บอก เนี่ย บางคนเนี่ย เปลี่ยนความคิดเรื่องเจ้าจากสิ่งที่เจ้ากระทำในวันนั้น
อืม
จากสิ่งที่เขายิงหัวไม่เลี้ยงยิงหัวคนเสื้อแดงยิงฆ่าคนเสื้อแดงไม่เลี้ยงในวันนั้น บางคนก็บอกว่าเอ้ยมึงพาคนไปตายแต่อย่างที่ผมบอกมันไม่ได้มีใครต้องการไปเพื่อไปตายมันต้องการไปเพื่อแสดงออก ไอ้คนที่บอกว่าพาคนไปตายพวกนี้โทษเหยื่อเพราะว่าเขาไม่ได้ไปเบิกกระสุน
อืม
คนที่ออกไปชุมนุมไม่ได้ไปเบิกกระสุนมาฆ่าคน
อืม
นะฮะ ดังนั้นบางคนก็บอกว่าเนี่ยฉันตาสว่าง ฉันรับไม่ได้กับเจ้าจากเรื่องเพราะเจ้าไม่ประนีประนอมกับคนเอาปืนมายิงหัวคนเสื้อแดงกลางถนน
อืม
บางคนก็ตาสว่างจากเรื่องนั้นนะฮะ ดังนั้นมันแล้วแต่คนจะมองว่าวิธีการแบบไหนไปถึงเป้าหมายแบบไหนวิธีการแบบไหน เห็น สามารถเห็นโครงสร้างได้ชัดแบบไหนบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ควรเอาชีวิตประชาชนไปเสี่ยงไปอะไรแบบนั้นผมก็บอก มันอยู่ที่ประชาชนว่าเขาไปด้วยตัวเองเขาไม่ได้ถูก จ้างถูกอะไรไปนะเขาไปเขาต้องการไปสู้ด้วยตัวเองต้องการไปแสดงออกด้วยตัวเองการที่มายิงเขาน่ะเป็นสิ่งผิดยังไงฝ่ายที่ยิงก็ผิด
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาไปแอนอกรับกระสุนแอนหัวรับกระสุนไม่ใช่
อืม
นะฮะมันต้องมีคนไปเบิกกระสุน sniper มาแล้วคนที่ผิดไม่ใช่คนที่ออกมาชุมนุมคือคนที่ยิง
อืม
ดังนั้นไปโทษชาวบ้านไม่ได้เลย
ครับขอบ
หรือว่าจะโทษแกนนำ ก็โทษไม่ได้เต็มปากนั่นแหละเพราะไม่มีแกนนำคนไหนหรอกที่ เขาเรียกว่าอะไร ไปบังคับชาวบ้านได้
พาคนไปตายแล้วทำนองนี้มันยังมีการใช้วาทกรรมนี้กันอยู่เรื่อย
คุณต้องเคารพความคิดของคนที่เขาออกมาชาวบ้านมวลชนที่เขาออกมาไม่ได้อยู่ดีๆใครจะลากจูงจมูกคุณไปคิดแบบฝ่ายเจ้าไม่ได้ว่าไอ้พวกนี้จ้างมาไอ้พวกนี้โดนต้อนมา
อืม อืม เหมือนเราเนี่ยโดนตลอดเลยทักษิณจ้างกูมาจัดรายการนี้
นั่นแหละนะครับพวกนี้ก็คือโทษเหยื่ออีกกลุ่มหนึ่งมันเป็นมุมกลับของการโทษเหยื่อก็คือว่าคุณไปบอกว่าไอ้พวกนี้โดนจ้างมาลากจูงมา ทักษิณจ้างมาโน่นนี่ คุณไปดูถูกมวลชนไม่ได้ มวลชนเขามาด้วยใจของเขาไงแต่คุณไปบอกว่าเนี่ยโดนทักษิณพามาตายไม่ใช่แล้วถ้ามึงไม่มีการไปเบิกกระสุนจะมีใครตายสักคนไหมก็ไม่มี
ถูกถูกนะ
นั่นแหละครับผม